ง้อสาวเนาะคือสิแม่สาวเนาะ
สาวสาว
ห้องเพื่อห้องเท่าไรผมวะ
ฮะ
ห้องไว้ใดเป็นใด
ผมห้องไว้สองสองหมื่นสาม
เศร้าสามเบ้าย จะเบิ่งกกหางมันเด้อเบิ่งกกหาง เศร้าสามกกหางเศร้าแข่สองหมื่นสามมึงจะละง้อราคาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้สมัยก่อนนี่บ่แม่นราคาเศร้าสามเด้ ตัวนี้สมัยก่อน แม่สาว สองหมื่นสามพันบาทเป็นว่าน้อยเนาะสองหมื่นสามหน่อยเนาะ
สองหมื่นสาม
ครับสมัยก่อนตัวนี้ให้ผมฟันท่องบอเท่าไหร่เอาสามหมื่นความหมุนนี่
แล้วสามหมื่น
สามหมื่นความหมุนไหนตัวนี้เหลือสองหมื่นสามพี่น้อง ครับฝ้าวซื้อเอาไว้ อายุจักเดือนอะไรตัวนี้งวดตัวนี้
ก็ปีกว่า
ปีก่อนเนาะเป็นลูกเบิกใดหูบ่
อะไรลูกหลอดอยู่หรอก
ใบหลอดอุ้ยรถกำลังออกไว้เท่านี้เอ้าถอยเขาออกยังเอาจุ้งจุ้งนี้ก่อน สองหมื่นสาม อายุความปีเนาะ เอาเอาเดี๋ยวระวังระวังระวังรถรถเนาะ
ว่าปีกว่าหรอก
โอ้ยคุณคุณไหว้ตัวนี้พี่น้องครับรถกำลังออกเด้อบัวาพี่น้องเขาซื้อเขามาได้ว่านเขาต้องกลับบ้านล่ะเขาอยากกลับบ้านล่ะพี่ทอนลูกทอนเมียล่ะพี่น้องครับ ขอเลขโทรศัพท์มามา ใส่เบอร์ไหมผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์ <laughs> ทางรถออกพี่น้อง <laughs> ทางเสือพานขึ้นหมู่นี้ <laughs> เอาบัวากันพี่น้องครับลูกงามพี่น้องเพิ่นแม่พันธุ์อนาคตข้างหน้า จะได้ทั่วมา ลูกนี่มีใบมีหลอดตัวนี้มีชาติตระกูลพี่น้องราคาสองหมื่นสามพันบาท ให้รีบโทรมาง่วยใส่ได้ได้ แต่การพืชผลเด้อจังหวัดอำนาจเจริญ ขอเบอร์อีกรอบหนึ่งครับผม
หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์งวดแต่การพืชผล ใบหลอดมีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานำหางซ้ำแขวเด้อ หางเท่าจระเข้เลยหางใหญ่กกหางดีพี่น้องครับ ป๊าดงัวเมีย จบแนวสีบอกตัวนี้ครับ มายืนยังไงน่ะ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อบัดนี้ผมว่าผมสิ เมื่อกี้เจอเจอไอ้ค่าเอง Channel ทีมงานด้วยกันเพิ่นก็เลยคุยกันธุระนิดนึงเอ้า ต้นต้นที่ว่าข้อเพิ่นบ่แล้วนี่เท่าไหร่เฮ็ดสีไปแล้วหลายปานใด
นี่นะครับ อันว่าสิขายเพิ่นหมื่นสามพันห้า
ฮะ
หมื่นสามพันห้า
เบิ่งพี่น้องงัวสมัยก่อนบ่แม่นหมื่นสามพันห้าร้อยได้ตัวนี้ประมาณหมื่นห้า หมื่นหกพันได้พี่น้องครับ ตัวนี้เหลือหมื่นสามพันห้าร้อยแม่สาวดำล่างพุ่นทีละ ดำล่าง เพิ่นเฮ็ดสีบ่แล้วในข้อหน่อยนึงเนาะเขาอ้ายเนาะ เฮ็ดสีบ่แล้วคือเอา หมื่นสามพันห้าร้อยครับเบิ่งเอาเด้อ อ่าพี่น้องงัวราคาหมื่นสามพันห้าร้อย หมื่นสามพันห้าร้อยเอ้ยตัวนี้แม่ หมื่นสามพันห้าร้อยแม่ตัวนี้โอ้ย สุดยอดเลยว่ะเบิ่งเบิ่งก่อนหมื่นหมื่นกว่าบาทแม่ เท่าไหร่ขายเอาเท่านั้น
หมื่นสามพันห้า
ว่ามันขายเอาเงินเลย
ตั้งราคา
<laughs> ต้องถามสีเลย
ว่าไป
เอาแม่ลูกกันไป
ความ
บ่
บ่ครับ
รับตังท้ายรถ
คอกเดียวกันนี่ละ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ตัวละหมื่นสามพันห้าสิขาย
สองตัว
แม่น
รถในห่างจอดอยู่ท่าท้ายสนามหมดแล้ว
ไหนเด้อตัวนี้ก่อน เอาดึงมาดีๆง่ายดึงมาดีเดี๋ยวจะลงลงลงเฟซบุ๊กให้โชคดี
แถวคอกสิบห้า
อ่า
ยูทูบไทยแลนด์
นาน
ไปไปนะครับไปรับตัง
เอาตอนนี้ตัวหนึ่งมีสองตัว
ห่างคนจะจ่ายตัง
นี่ละตัวหนึ่ง
มักตัวสีไปแล้วก็มักตัวสีแล้วก็โอเคครับมือซ้ำงวดทางไหนอ้ายนี่
แล้ว
ยโสนี่แหละครับ
ยโสธรบ้านเฮาเนาะ ลูกนี่ชาติคุณผมหูเนี่ยผมมาด ลูกบ่ได้นะหัวไม่ไล่หลอดนี่วะ
อันนี้ลูกบักกันเอียงกว่าเหรอโอ้ยบักอืม
ลองบอกเบิ่ง
เดี๋ยวเกิดก็ได้บัก
ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนเร็ว
โอ้ยเกิด
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใจไหนเราเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าบ่เป็นหยังครับ
สำหรับลูกค้าที่ขาย
บัก
เมื่อในห้าง
บักอยู่ในใจเฮาเนี่ย
โลโจโลโจบ่
สุพรรณบุรีนะครับราคาสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
โอ้โลโจบ่โอ้โลโจจาก
นี่แหละลูกโลโจ
วไลฟาร์มบ่หือ
เออโมโหครับ
วิไลฟาร์มบ่
ห่างคุณจะกลับเลยเด้อ
ก็ว่า
โลโจตัวนี้ลูกบอกบอกบ่ฮู้เนาะตัวนี้เนาะ
เข้าไปรับตัง
เออ
ตังเลย
หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
อันนี้ก็สมบามันนี่กันล่ะ
ท้ายรถรถในห่างคุณจอดที่ทา
บามัน เอาส่งพี่น้องครับง่วง
อืม
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเราตัวนี้ยาวผมมักตัวนี้แต่ว่าสีบ่แรงหน่อยนึงบ่เป็น
ทะเบียนรถ
เนี่ย
หยังครับอย่าไปตีมันน่ะ
แปดหกศูนย์
แต้มคอ
ว่าแต่มันออกลูกมาดีๆนะพี่น้องราคานี่สมัยก่อนนี่หมื่นห้าหมื่นหกคนเกือบสองหมื่นหมดได้นี่เนาะ
ศูนย์ สองสี่ การหลายรอบแล้ว
อืมแมน
บ่ประกาศอีกแล้วแบบบ่ไปเอา
ครับขอเลขโทรศัพท์มา
ศูนย์เก้าสามครับ
ในห่างคน
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
หน้าค่อยมาเอานะครับ
นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่พี่น้องครับงูยโสธรเด้อ คันจะได้โทรมาหาเพื่อนเอาพี่น้องครับ หน้าที่นี้ครับ มีสองตัวครับพี่น้องเปิดเบิ่งเด้อนี่นี่ราคาหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ผมลงคลิปย่างไว้แล้วพี่น้องครับนี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ เอา งัวจากยโสธร ขอเบอร์อีกรอบหนึงไง
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์ศูนย์สองงัวยโสธรโทรมาพี่น้องครับเราจะลงทั้งเฟซบุ๊กให้
บ่มีตำหนิหรอกมีแต่คือข้อมัน
เออเขาเอิ้น
ตัวนี้ก็บ่มี
เขาเอิ้นสีบ่แล้วเอิ้น
สีหมดแล้ว
เฮ็ดสีบ่แล้ว ป้าดมื้อนี้งัวคือเดือลายถึงไง น้องเด้อผมสิบอกให้ฟังเด้อ งัวตัวละหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นสามงัวงามๆสมัยก่อนเขาขายตัวละประมาณ ตัวละประมาณเกือบ เอา ยางเอาของโอ้ ว่าสิกลับเดี๋ยวพี่น้องไม่พอของดีเดี๋ยว โอ้ตัวนี้ก็งามเว้ย โอ้ตัวนี้ว่าสิครับยางกระพอง่วงง่วงแดงจึงครึงเลยพี่น้อง สองตัว เอ้า ใส่ล่ะเอิ่นมับเลยไหม เดี๋ยวอุ้ยตัวนี้ของอ้ายตัวนี้หน่อยค่อยทำตัวนี้เท่าไรแม่
สองหาจ้ะ
อ่าเนื้อ แยกลูกไป
แยกจ้ะแยกออกมาหัน
เอ้า แน่บ่ลูกมันอยู่ไส
นั่นลูกมัน ลูกงามโพด ลูกมันงามคัก
ลูกลูกมันขายไปแล้ววะ
ลูกขายแล้วจ้ะเหลือแต่สมไปสมไว้แล้วค่ะ
เออ มื้อนี้พี่น้องมาสมัยก่อนมีแต่ซื้อแม่ทิ้งลูกมามามานัดนี่ซื้อลูกทิ้งแม่
แม่น
เมื่อเมื่อเมื่อวานสมไปหน่อยก็มีแต่ซื้อแต่ลูก
เออ
เขาเขาเขาไปเลี้ยงต่อนะเพราะว่ามันเขาพรรษาสามเดือนเขาไปขุน เออแปลกๆมื้อนี้
แปลก
ซื้อแม่ สก่อนไม่ได้ซื้อลูกทิ้งแม่ลูกมันขายได้ไปแล้ว
ขายหมื่นสิบห้าร้อย
พอน่ะ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบางเทื่อละโอ้ย นั่นเขาไปขุนนี่ลีหูแล้ว ครับ แม่มันสิเหลือแม่เท่าใดพอ แม่มันเอาหลายปานใด
แม่มันห้องเศร้าหาต่อได้คุยได้
เศร้าหาบ่
จ้าสมไปแล้ว
สมบักได้ไว้
ตัวอย่างเออ
บ่ฮู้แล้วอยู่
บ่ฮู้เนาะเจ้าสมไว้เรียบร้อยนะครับ
จำบ่ได้บ่ได้เอาใบมานำ
แล้วนี่สมวัวและสมคน
สมว่า
นี่ไงเด้อ
<laughs> เออ เออ
มันก็ได้เรียนกว่านี่ล่ะอยู่
เออ เอาบัดนี้พี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อ ตอนนี้สมัยก่อน มีแต่ซื้อแม่ทิ้งลูกตอนนี้ซื้อซื้อลูกทิ้งแม่ครับสองหมื่นเท่าไหร่ก็เอาไหมบ้างคุณ
สองหมื่นห้าจ้ะ
สองหมื่นห้า
คุยได้ต่อได้
นี่ลูกอยู่นี่ลูกไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยไปเรียบร้อยแล้วครับ
งาม
งามเขาขายลูกไปแล้วพี่น้องซื้อแม่ทิ้งลูกซื้อลูกทิ้งแม่ครับนี่ เอา เอาเบอร์มาอีกรอบหนึ่งยาย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
หกหกเก้าหนึ่ง
หกหกเก้าหนึ่ง
ศิลาลาด
ศิลาลาดหมู่บ้านไปไหนได้ขายบ่หมู่บ้าน
เมื่อวานแม่บ่ได้มา
โอ้หมู่บ้านบ่ได้ไปนอนลงไป
<laughs> บ่ได้ไป
ลูกมันขายไปเลยพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแต่นี่แม่มันจะเอาราคาเมื่อกี้ไปทวดเทปเอาพี่น้องครับผม
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองอีกเด้อ
อ่า สมไปแล้ว
เขาพรรษายังสิเงียบเนี่ยผมว่า
เมียนเงียบแท้แม่ว่าเป็นสู้ปี
เป็นสุปี เป็นสุปีเขาพรรษานี่ เขาพรรษานี่เป่าเป่าสากเลยใส่ละง่อยใส่เมื่อได้ขาย
นั่นนั่นไปไทยแน่น่ะ
แต่ไม่นี่ไม่นี่เอามาเอาคลิปเดียวเลยทีมงานศิลาราช สองตัวป่ะ เอาทีมงานศิลาราช
งามงัวงาม หัวหน้าแล้วไทยให้
วัวงามวัวเลี้ยง
ตัวนี้หมื่นสองตัวนั้นหมื่นห้าร้อย
ตัวแรกหมื่นสอง ตัวนี้หมื่นสองเด้อครับพี่น้องครับเอาแม่สาวหมื่นสองทีมงานศิลาราชนำลางพูดพี่กระปุ่นพี่น้องครับตัวนั้นหมื่นเท่าไรหมื่นห้าร้อย โอ้ตัวนี้ชาโลเล่ไปนี่ ซาโลเล่ เล่ เอา เล่พี่น้องคันพี่น้องไปเบิ่งเทปผมไปหลายตอนเอาเด้ผมผมจะพยายามลงให้หลายตอน นี่หมื่นห้าร้อยพี่น้องงามบองามบองัวชาโลเล่ ซาโลเล่ ตัวแม่ได้พี่น้องครับ บุญน้ำล่างเราตัวแม่ เอาเหลียกมาก่อนเร็วเหลียกมาก่อน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสามแปดห้า
หนึ่งสามแปดห้าตัวนี้ชาโลเล่ตัวนี้ครับหมอตัวนั้นตัวนั้นหมื่นกว่าบาทท่านไปทวนเทียบเอา โอ้ยงัวแม่ มันมีช่วงหนึ่งคนเขาหาเล่แม่บอกบอกคนซื้อเล่บ่มามื้อนี้แม่มันมันตัดไล่ซื้อตะเล่อย่างเดียวตลาดแต่ละนัดนี่บ่คือกันเด้พี่น้อง บางเทื่อมันก็เอา ไปแล้วตัวนี้หมื่น ทรงเวียดตัวนี้ เห็นว่าตัว L